ก็สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่าน และ ท่านที่ดำเนินธุรกิจ สังหาริมทรัพย์ และก็ท่านที่กำลังหาพื้นที่จะทำเกษตรสักแห่งหนึ่งไม่ไม่ฟ้างใหญ่มากนัก นะครับ หรือว่าจะทำ พวกกิจกรรมเนี่ยการรีสอร์ทหรืออะไร บ้านพัก ตากอากาศ อืมก็กำลังกำลังเหมาะ คือพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ หกสิบ ตารางวา ก็เป็นพื้นที่เหมาะแก่การเกษตรหรือ อื่นๆ ก็ราคาในในราคาที่ยุติธรรมใน ปัจจุบันนี้แหละ คือ สองแสน ไร่ละ สองแสน ณ ที่ ตำบลวังจันทร์ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี สนใจก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ ไลน์เพียก แปด แปด เก้า เก้า ก็อีกกันแหละ พันธสัญญาก็มอบเรือสำเภาจีน ค่ายาว หกสิบแปด เซนให้หนึ่งลำฟรีครับ อ่า โฉนดก็เป็น ยังเป็นนสสามกนะครับนี่ครับนสสามก นะครับโฉนด ยังไม่อ่า เปลี่ยนแปลงทำโฉนดได้ในทันทีเลย อ่า หรือจะ อ่า ส่งมอบงานส่งอ่า ก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนได้เลยครับนะเปลี่ยนเป็นโฉนด นี่ครับ ก็อยู่วังจันทร์ วังตะไคร้วังไคร้ อ่า ภูสวรรค์ นะครับ ก็ อำเภอท่ายาง แก่งกระจาน นู่นจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สนใจก็ มาเลยครับ สี่สิบห้า ไร่นี่ สี่สิบห้า ไร่ หกสิบ ตารางวา นะครับ อ่า นี่ เนื้อที่ ครับ ก็ สวยงามสี่เหลี่ยม เกือบเป๊ะนะ นี่ครับ นี่ครับอืม นี่ครับ บรรยากาศ ในพื้นที่ นะฮะ ก็พื้นที่ก็ เดี๋ยวจะจี อิงธรรมชาติ อิงธรรมชาติแต่รับรองได้ว่า ไม่เฉียดรัศมีของ อ่าที่สงวนป่าสงวนเรืออะไรทั้งสิ้น นะ อ่าออกไปนสสามให้โดยทางราชการถูกต้องตามกฎหมายพรบหมดนะครับ อืม <coughs> ตรงนี้ก็มุม มุมถนน นะวิ่งล้อมที่เลยนี่วิ่งได้ล้อมที่เลยนะฮะ ล้อมที่เลยยันพูน สุขุมตานะครับ รับรองได้ว่าไม่ได้เฉียด หรืออยู่ใกล้ แนวดา ป่าสงวนหรือ พื้นที่อนุรักษ์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นนสสามนะครับ นึกไม่ออกว่าไอ้นี่อะไร อืม ฮะ <coughs> ก็มีถนนล้อมรอบ มีถนนล้อมรอบ นะครับ อืม ครับ บรรยากาศธรรมชาติ ล้วนๆ อืม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะลงไอ้ พืชล้มลุกอยู่ นะ นี่ครับ นี่ก็เป็นถนน บริเวณขอบที่ครับ นะครับ เดินทางสะดวก นะฮะ สำหรับท่านที่ ทำธุรกิจ <coughs> ก็ หลายอย่างที่จะทำจะเป็นถ้าจะเป็น ไร่นาสวนผสมก็ได้ จะทำ รีสอร์ทบ้านพักตากอากาศ หลังอิงเขาอ่า แต่ว่าไม่อิงทะเลนั่นแหละหลังอิงเขาแม่น้ำหรือก็ไม่ไม่ไม่มีมั้งแม่น้ำตรงนี้พอไปดูแล้วไม่มีมีแต่บึงใหญ่หรืออะไร ครับ ก็ ชอบใจ ชอบใจทิวทัศน์ <coughs> ภูมิภูมิพื้นที่ก็ อ่า ถ้าสนใจนะครับ ก็ คุยมาได้เลย อืม <coughs> นั่นแหละครับสนใจก็ กริ้งกลางมา เรียกนัดไปดูที่ดูทางตรงไหนเมื่อไหร่ได้ทั้งนั้นอ่า ยกเว้นกลางคืนไปไม่ได้ มองไม่เห็น <laughs> อ่าสวัสดีครับ อ่า ขอให้ ท่านจงร่ำจงรวยอ่า ให้มีเงินล้าน สิบล้านร้อยล้าน เพื่อทำธุรกิจ อืม อสังหาริมทรัพย์ วันนี้ลุงเปียกก็พอแค่นี้ก่อนครับขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้ ได้มาชม นะครับ สวัสดี สวัสดีครับ